สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านนานาจักรยานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวจักรยาน BMX นะคะ ยี่ห้อ CANDY นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ จะเป็น รถจักรยาน 120 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของระบบซี่จะเป็นแบบซี่แบบถี่นะคะ ใช้ในรับแรงกระแทกได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ที่พักเท้าที่เหยียบนะคะ ตัวนี้จะเป็น ในแนวของรถกระโดดนะคะ หรือว่าเป็น BMX ที่เขาหมุนคอนะคะ หมุนคอได้ 360 องศาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ใช้ในกระโดดกันนะคะ แล้วก็วัยรุ่นหรือว่าเด็กที่กำลัง ใช้จักรยานรับแรงกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะทนไม้ทนมือมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะโครงสร้างนะคะจะเป็นเหล็กไฮเทนนะคะ ก็คือน้ำหนักก็จะไม่หนักมากนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเกียร์จะไม่มีนะคะ จะเป็น ฟรีนะคะ เป็นแบบฟรีสเตอร์เป็นแบบฟรีนะคะ แล้วก็บันได ตรงขาตั้งนะคะ จะเป็นตัว ที่แบบว่าเวลาปั่นนะคะ ถ้าไม่เอาขึ้นมันก็จะติดนะคะ ตอนนี้ จะติดอยู่ด้านในนะคะ ในส่วนของเบรกนะคะ ตัวนี้เป็น V เบรกนะคะ จะไม่ใช่เป็นดิสนะคะ ตัวนี้จะเป็น V เบรก มาพร้อมกับที่พักเท้าด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะในการเบรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสามารถ เบรก ตัวนี้นะคะ เบรกด้านคอ
เป็นอะแดปเตอร์ที่คอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือด้านหน้าก็จะเป็นสายตรงลงมาเฉยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ BMX ตอนนี้นะคะ ราคาที่ร้านนานาจักรยานนะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ 2,990 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถสั่งแล้วก็ ส่งได้นะคะ ทั่วประเทศได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ถ้ายังไงสามารถสอบถามและ inbox ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ร้านนานาจักรยานมาแนะนำตัว BMX ราคาประหยัดเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย